สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กินกับ
ปลาต้ม
ทอดปลาส้มนะคะทุกคน
แล้วก็มีอีกแล้วก็
นี่ไอ้ไอ้หนังหนัง
วันนี้นั่งกินข้าวอยู่ข้างนอก วันนี้นั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกนะคะทุกคน พริกหวานปกกินโชว์ดิ
หวาน ก็เค็มเลย
กินโชว์ดิเนี่ย
ฮะ
กินโชว์ดิ ชิมดู ด้วยปากมันจะกินโชว์ให้ดู
หวานเหรอ
ใช่
พริกหวานเหรอ
พริกปาปริก้า
ฮะ
พริกปาปริก้า
เอา
ชิมดูสิ
พริก
กัดคำใหญ่ๆ
อืม
เนี่ย
ไป ปิดประตูสิ ปิดด้วย
เผ็ดไหม
หวาน
อร่อยไหม
หวานหวานจัง อยากกินแจ่วบอง
อันครับพี่น้อง
ก็อยากกินแจ่วบองนะปลาปลา ชื่อหวาน อืม อร่อยเหรออืม
โชว์เลย บาปน้องบาปกินพริกนะคะ อืม
อืมหวาน
อืม
แม่สีแดงมันเผ็ดเหรอ
ชิมดู
มันหวานใช่ไหม มันหวาน กัดคำใหญ่ๆเหมือนกันอะ
กินกับปลาส้มจ้าพี่น้อง
อืม
จะโกหกทำไมอะปาบโชว์ น่ะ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  กินเลอะเทอะ ปาบกินโชว์พี่ปกดิ ไข่ละเจ้า กินกับข้าวฮ้อนๆจ้ะ
กัดคำใหญ่ๆเหมือนปากมันมันหวานใช่ไหม อืม
ข้าวอยู่นู่นก็มี
อ้าว
รีบกินคนบ้ามารีบกิน ปาบ
หืม
ข้าว เติบเข้าไปใกล้ๆไป
กับเรากับพี่โน่
ฮะ
กับหลาย
เสียบหลาย มากินข้าวกับน้องปาบนะครับ เอาก้างออกก่อนก้างวางข้างๆ
จะกิน ไข่ จะกินข้าวในท้อง น้ำน้ำเปรี้ยวแม่
ก็หยิบออก อืม
เปรี้ยวนะครับพี่น้อง
กินข้าวนะครับพี่น้อง
อืม
กินข้าวกับน้องปาบนะครับพี่น้อง
เลยเลยมากนะครับ
อะไรนะ
อร่อย
อร่อย
อืม
น้องปาบกินคำใหญ่มากเลยนะครับเอาน้ำให้แม่หน่อยปก โอ้ยน้องปาบกินข้าวคำใหญ่มากเลยนะครับ
อื
อือหือ
ม อร่อย เรียบร้อย
แซ่บหลายก็ต้องกินข้าวด้วยนะครับ
ร้อน อืม
สุดยอดมากเลยครับ แซ่บหลายมากครับพี่น้อง มากินข้าวกับน้องปราบครับ อ่าพี่ปก คำใหญ่นะครับ
โอ้โห ไอ้เนี่ย เดี๋ยว
เสร็จแล้วไปกินยานะครับ
โอ้โหกินข้าวแล้วตด กินข้าวแล้วก็ตดแล้ว โอ๊ย
ผ่านไปหนึ่งปั้นแล้วนะครับ ปั้นที่สองครับ ลุยเลยครับ
จะไหวไหมเนี่ย
นี่ทำอย่างนี้ อืม
ตุ้มเป๊ะ
เละหมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ เล็กตุ้มเป๊ะ มันเป็นไข่ปลาเยอะ
อืม จิ้มเลยลูก อือหือ
อืม อร่อย
อร่อยกินเลอะเทอะเนี่ย
อ่ะ แม่แมงเม่า แมงเม่า
มันแซ่บๆกับน้องปราบครับ
กับอีหลี
แซ่บอีหลี ของชอบน้องปราบนะคะ ปลาเปรี้ยว ปลาเปรี้ยวข้าวร้อนๆ
อืม
ไม่บ่ว่าสินึ่ง บ่ว่าสิเป็นเมนูนึ่งหรือทอดหรือย่างนะจ๊ะ เพิ่นมักคัก ของชอบนางเลยนะคะ
อืม
เอาเอารีบกินรีบกินแล้วเข้าบ้าน พาเพิ่นออกมานั่งกินข้างบ้านนะจ๊ะ แมงเม่าพี่น้อง
ชิว อืม
ข้าวด้วย แซ่บอีหลีก็ต้องกินข้าวด้วย
อืมกรอบ อืม อืมอร่อยมาก ดีละ
อ๋อ เดี๋ยว
อืม
ปิดคลิปก่อน ฝากไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย